สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ยสระเรา ไม่หมดแน่ครับถ้าไม่สูบ เราก็เลยเอา เครื่องสูบน้ำอัตโนมัติเอ้ยไม่ใช่อัตโนมือ <laughs> ผลิตขึ้นเองครับ ใช้รถไถวันนี้ลากไกลเลยครับ ใช้ ท่อผ้าเป็นผ้านะ นี่ครับ ประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรครับแต่ลากไปสบายๆเลยครับ ดันขึ้นแบบสบายๆเลยเนี่ย นี่ก็จะแห้งแล้วครับ เหลืออีกนิดนึง มีประโยชน์มากครับตัวนี้ ไม่เปลืองเชื้อเพลิงเยอะ เราใช้กับมันตลอดเลยครับ ใช้ตลอด ด้วย มันสามารถดันขึ้นได้ครับ สูงแล้วเนี่ย นี่ครับ ดันขึ้นแบบสบายๆเลยครับ ใช้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เล็กขนาดนี้ก็ได้เล็กกว่านี้ก็ได้ครับรถไถเอาตัวเล็กๆก็ได้ สุดได้อยู่แล้วครับ อยู่ที่หนึ่งพันรอบ หนึ่งพันรอบ จะแห้งแล้ว แบบ slow motion ครับ แต่น้ำเต็มท่อเลยนะ ใครสนใจก็ไปผลิตเอาเองครับ มีตุ๊กตามีเหล็ก ฉากแล้วก็มีโมเล่แล้วก็มีแกนเพลา ยอย แค่นี้แหละ สูบน้ำได้ทั้ง ต่อสองสามท่อก็ได้ครับต่อกันยาวๆไปเลย สักสี่ห้าท่อลากไว้สบายครับ ดูว่ามันดันขึ้น